สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำข้าวต้มแห้งทะเลนะครับ ขอบอกน่ากินมากท้ายคลิป อ่า ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมเลยนะครับ เอ่อ เครื่องปรุงนะครับ แล้วก็กุ้งปลาหมึกนะครับ ที่ล้างสะอาดแล้วนะครับ ทุกคน พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมต้มน้ำกับข่าไว้เพื่อจะดับกลิ่นคาวนะครับ อืม แล้วก็น็อกน้ำแข็งได้นะครับ ทุกคนมันจะได้เด้งๆเนาะ อืม เสร็จแล้วเราก็มาน็อกเลย แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกนะครับ หั่นเป็นสวยๆเนาะ กินได้สองจานนะ ต่อไปมาทำสามเกลอนะครับ เราก็จะโขลกสามเกลอพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนะครับ กระเทียมนะครับ ต่อด้วยกระเทียมเจียวเพื่อจะเอาไว้ เอ่อ ไว้โรยนะครับ ไว้ราดตอน อ่า ตอนเราทำเสร็จแล้วเนาะ กลิ่นจะได้หอม น้ำมันที่เหลือเหลือนิดหน่อย เอาสามเกลอลงไปผัดเลยนะครับ ทุกคน ผัดให้มีกลิ่นเนาะ แล้วตามด้วยข่า ข่าอ่อนนะทุกคน ข่าอ่อนจะอร่อยมาก อ่า เสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้งกับหมึกที่เราน็อกไว้นะครับ น็อกน้ำแข็งไว้นี่เลยสวยๆ ผัดให้ก็มีกลิ่นนะครับ เพราะสุกอยู่แล้วไม่ต้องผัดนานเนาะ เดี๋ยวเหนียว ตามด้วยนะครับ ซอสนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ ปรุงรสฝาเขียวใส่ลงไปเลย ตามด้วยตั้งฉ่าย แล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ ที่เราเตรียมไว้ แค่ก้านมันก่อนเนาะ แล้วคลุกสักนิดนึงกับเครื่องปรุง สักแป๊บนึงแล้วค่อยใส่ใบโรยลงไป แล้วก็ให้เขาสลด เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นได้ แค่นี้เราก็จะได้ข้าวต้มแห้งทะเลที่น่ากินแล้วก็ไม่แพงเลยทำกินเอง กุ้งกับหมึกร้อยเดียว <laughs> น่ากินไหมครับทุกคน โอ๊ตฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดดูนะครับ เป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ